สวัสดีครับ พบกันยามเย็นๆนะครับผม บ่ายเย็นๆห้าโมงเย็นนะครับ ก็มาพบกับ ชาพาส่องพระนะครับ มาตอนบ่าย บ่ายโมงครึ่งกว่าๆนะครับ ก็ได้ไปเดินที่ ตลาดพระมานะครับ มีตั้ง หนึ่งแผงอีกเช่นเคยนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ไปได้ สมกอ มาหนึ่งองค์นะครับ นะ ทำให้เพื่อนๆได้ชม ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะครับ พระซุ้มกอที่มีเนื้อสีขาวแบบนี้นะครับ เพิ่งจะเห็นองค์นี้เป็น องค์แรกนะครับ ส่วนมากจะเห็นเป็น องค์สีน้ำตาลเป็นส่วนใหญ่นะครับ คราบยัง ยังเต็มอยู่เลย ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย ซึ่ง พระซุ้มกอก็มี ประวัติ มายาวนานนะครับ ว่ามีการสร้างตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยนะครับ ตั้งแต่สมัยพระเจ้าลิไทย ประวัติโดย คร่าวๆนะครับ แล้วก็มาจนถึง สมัยสมเด็จ พระพุทธจารย์โต ท่านได้เดินทางไปที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เมื่อปีพศสองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ก็ได้มีการ ค้นพบ พระซุ้มกอ ที่พระวัดบรมธาตุนะครับ และหลังจากนั้นก็ยังมีการขุด เจออีกนะครับ แต่ไม่เยอะ เมื่อปีพศสองพัน ห้าร้อยเก้านะครับ ก็มาเจอที่ วัดพิกุล วัดพิกุลทองนะครับผมแล้วก็มีวัดฤาษีวัดหนองลังกานะครับที่ที่มีการ ขุดกันเจอนะครับ สำหรับพระซุ้มกอ ส่วนองค์ที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่เนี่ย ผมเองก็ไม่ทราบว่าเป็นของวัดใดนะครับ ก็มีประวัติคร่าวๆ พอสังเขปนะครับ ที่มาที่ไปของ พระซุ้มกอ ชมดู เนื้อนะครับ ผมจะลงกล้องให้เพื่อนๆชมนะครับ เก่าพอดูนะครับองค์นี้ก็มีความเก่าพอดูอยู่ เนื้อหามวลสารก็ออกมาทาง สายวัดระฆังเลยนะครับออกสีขาวเหมือน พระสมเด็จวัดระฆังเลย นี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับ จะว่าไปแล้วก็เคยเห็น อาจารย์ท่านหนึ่งเคยลงในช่อง YouTube นะ ก็มีลักษณะ เนื้อสีขาวแบบนี้แหละครับ อาจารย์ท่านนี้ท่าน เก่งพระสมเด็จนะครับ ดูพระสมเด็จ เก่ง โอเคเลยนะ ก็ ชมด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนี้ต้องบอกว่า เก่าเลยนะครับ ด้านหลังเนี่ย ครับความเก่ายังอยู่ ดูตรงตรงใต้นะครับใต้ฐานนะครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่า มีกูแล้วไม่จนนะครับ ซูมดูใกล้ๆก็ได้นะครับไม่ต้อง ลงกล้องก็น่าจะโอเคอยู่ ให้เพื่อนๆได้ชมกันแบบ สบายๆนะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับผม อยู่ข้าง ข้างคลองนะครับ มีเสียงเรือ วิ่งผ่านก็อาจจะมีเสียงเข้ามารบกวนสักหน่อยนะครับ เนื้อหามวลสารนี่โอเคเลยนะเนี่ย เพื่อนๆบางท่านก็อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับ แต่ผมคิดว่า ส่วนมาก อาจจะยังไม่เคยเห็น เนื้อแบบนี้นะครับ อืม เก่าเก่าเก่า เจอของดีอีกแล้ว ได้ของดีมาไว้บูชาอีกแล้วครับผม มืออาจจะสั่นสักนิดนะครับ คราบความเก่ายังเกาะอยู่ เต็มองค์เลยนะครับ เนื้อหานี่ วัดระฆังดีๆนี่เองนะครับผม ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ